One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนสปปขอนแก่นเขต 5 ค่ะ วันนี้ครูส้มจะพานักเรียนไปเที่ยวแหล่งเรียนรู้ภายในจังหวัดขอนแก่น แหล่งท่องเที่ยวภายในจังหวัดขอนแก่นมีหลากหลายแห่ง เราจะเริ่มจากไหนกันดี ถ้าใครยังนึกไม่ออกนะคะ ลองท่องคำขวัญของจังหวัดขอนแก่นไปพร้อม ๆ กันกับคุณครูดูค่ะ พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิก จากคำขวัญของจังหวัดที่นักเรียนได้ท่องไป นักเรียนคิดว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวใดบ้างคะ หมดเวลาแล้วค่ะ ไหนใครได้กี่ที่บ้าง มาเช็คไปพร้อมๆ กันกับคุณครูได้เลยค่ะ พระธาตุขามแก่น หมู่บ้านผ้าไหมชนบท การผูกเสี่ยวในงานเทศกาลไหมนานาชาติ วัดพระธาตุหนองแวงพระอารามหลวง และพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงค่ะ เอาล่ะ วันนี้คุณครูจะพาเราออกไปเที่ยวตามความขวัญของจังหวัดขอนแก่น เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย ที่แรกที่คุณครูจะพาไปในวันนี้นะคะ ก็คือพระธาตุขามแก่น พระธาตุขามแก่น ประดิษฐานอยู่ที่วัดเจติยภูมิ บ้านขาม หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านขาม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เป็นปูชนียสถานที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองของขอนแก่น เป็นเจดีย์ที่เก่าแก่นะคะ ในประวัติศาสตร์เมืองขอนแก่น ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่เป็นที่เคารพบูชาของชาวขอนแก่นค่ะ และสถานที่ต่อมานะคะก็คือหมู่บ้านผ้าไหมชนบทค่ะ ผ้าไหมที่ผลิตจากกลุ่มทอผ้าไหมบ้านหัวฝายนะคะ เป็นผ้าไหมที่มีคุณภาพดี มีสีสันสวยงามค่ะ ประณีตและมีความหลากหลาย ได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน และท้องถิ่นนะคะ เป็นการควบคุมคุณภาพการผลิต สีจะไม่ตก และมีการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ ให้เป็นไปตามความต้องการของตลาด และปรับลวดลายและสีสันให้ทันสมัยอยู่เสมอ และสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ทุกเพศทุกวัยนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะคุณครูจะพาไปชมพิธีการผูกเสี่ยวค่ะ การผูกเสี่ยวเนี่ยเป็นประเพณีเก่าแก่และสำคัญของชาวอีสาน โดยพ่อแม่จะนำพานะคะ ลูกหลานที่รักใคร่กันมาผูกแขนนะคะ เพื่อเป็นเพื่อนกัน เพราะว่าคำว่าเสี่ยวในภาษาอีสานมีความหมายว่าเพื่อนรักหรือว่าเพื่อนตาย ประดุจมีชีวิตเดียวกัน จึงต้องมีความซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อกัน มีความผูกพันด้านจิตใจ และก็มีความจริงใจให้ต่อกันอย่างเต็มที่ สถานที่ต่อมาค่ะ วัดพระธาตุหนองแวงพระอารามหลวงนะคะ จุดแลนด์มาร์คแห่งเมืองขอนแก่นค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนกลางเมืองนะคะ ริมบึงแก่นนครอำเภอเมือง ภายในวัดหนองแวง ซึ่งเป็นพระอารามหลวง มีพระมหาธาตุแก่นนครนะคะ หรือพระธาตุ9ชั้น สี่เหลี่ยมนะคะ ฐานกว้าง 50 เมตร เรือนยอด ทรงเจดีย์จำลองแบบพระธาตุขามแก่น เป็นศิลปะสมัยทวารวดี ผสมผสานศิลปะอินโดจีนนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะแบบชาวอีสานตากแห วัดพระธาตุหนองแวงนะคะ จะเปิดให้ชมนะคะ ทุกวันตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้านะคะ ถึง 6 โมงเย็นค่ะ และสถานที่สุดท้ายที่ครูจะพาไปเที่ยวในวันนี้นะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาแห่งหนึ่ง โดยเน้นที่การจัดแสดงเรื่องราวของซากดึกดำบรรพ์สังกัดกรมทรัพยากรธรณี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่สาธารณประโยชน์นะคะ โคกสนามบิน มีเนื้อที่กว่า 100 ไร่ ในเขตพื้นที่ตำบลในเมือง อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น และอยู่ในการกำกับดูแลของกรมทรัพยากรธรณี เริ่มเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2544 เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราไปท่องเที่ยวกันในวันนี้ สถานที่ท่องเที่ยวและแหล่งการเรียนรู้ของจังหวัดขอนแก่นของเรา สวยงามแล้วก็หลากหลายมากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูนะคะจะให้ภารกิจนักเรียนนะคะ ไปสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าแหล่งการเรียนรู้ภายในชุมชนที่อยู่ใกล้ตัวของเรา โดยจะให้นักเรียนนะคะ วาดรูปแหล่งเรียนรู้ภายในชุมชน พร้อมทั้งบอกชื่อสถานที่ที่วาดนะคะ บรรยายโดยอัดเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แล้วก็ส่งตามช่องทางที่ครูกำหนดได้เลยค่ะ